สวัสดีครับนี่คือรายการน้าโม่ลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียวตอนนี้น้าโม่มาอยู่ที่สวนกล้วยไม้แต่เป็นกล้วยไม้ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่านี่คือกล้วยไม้ดิน ลักษณะเขาจะเป็นอย่างไรการดูแลรักษาเขาทำเป็นอย่างไรเดี๋ยวน้าโม่จะพาไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยนะครับ ครับตอนนี้น้าโม่ก็มาอยู่ที่สวนกล้วยไม้ดินแล้วนะครับมาอยู่กับสวนศุภชัยออร์คิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อยากจะให้พี่แนะนำตัวครับว่าชื่อเสียงเรียงอะไรครับ
ผมศุภชัย จุกมงคล อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแต่มาทำสวนที่ดอนตูม
คือน้าโม่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกล้วยไม้ดินเลยคือเพิ่งมาเจอเนี่ยแต่มันสวยมากเลยกล้วยไม้ดินเนี่ยมันแหล่งมันมาจากไหนครับ
แหล่งกำเนิดเหรอครับ
แหล่งกำเนิดนะครับ
ก็อยู่ในโซนเอเชียเนี่ยครับผม
ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในในประเทศไทยเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับ
ที่รู้ๆก็ประมาณสองสายพันธุ์นะครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
เหลืองพิสมรขาวพิสมร
แค่นั้นเอง
อ๋อขอโทษทีแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไม้ดั้งเดิมก็คือทางไม้ทางภาคใต้เรา
ฮะ อ๋อ ครับ
เป็น คล้ายๆก็เรียกม่วง
อ๋อเป็นมุเป็นสีม่วงๆอ๋อแล้วกล้วยไม้ดินเนี่ยมันมีกี่เฉดสีครับหรือว่ามันมีสองพันธุ์แต่ว่าเรามาทำบีดเลย
ครับผม ตอนนี้มีหลายเฉดสีครับเพราะว่าเราได้มีการผสมพันธุ์ให้มันมีความหลากหลาย
อืม
ก็เอาลูกไม้ต่างประเทศมาเข้ามาผสม
แล้วทำไมพี่ดึงถึงแบบมาสนใจไอ้กล้วยไม้ดินเนี่ยลักษณะเด่นมันคืออะไรครับกล้วยไม้ดิน
ลักษณะเด่นคือเขาออกดอกทั้งปีครับพี่คล้ายๆสกุลหวายออกได้ทั้งปี
แล้วออกเวลาออกดอกมันอยู่ได้นานกี่กี่ประมาณขนาดไหน
เออเขาเริ่มออกดอกเริ่มบานนะเริ่มมีช่อบานขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะบานไปเรื่อยโรยไปเรื่อยจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งช่อ
อ่ะ คือหนึ่งช่อขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
อยู่ได้ถึงสองเดือน
ครับผม
คือจะบานแล้วก็อ่าอย่างนี้นี่คือบานแล้วก็โรยอันนี้โรยแล้ว
อ่ะ ครับ โรยไปเลยครับแล้วก็จะบานไปเลยครับ
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น
ของต้นครับผม
แล้วการให้ปุ๋ยการดูแลเนี่ยเราให้ปุ๋ยบ่อยไหมครับ
ให้ปุ๋ยก็ประมาณสามเดือนครั้งใช้ออสโมโค้ทครับแล้วก็จะมีฉีดไปทางใบด้วยกับยา
อ๋อ
ประมาณเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้ง
ครับผม
คืออยากจะถามเลยว่าคือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตอนที่อยู่ที่สวนโอ้ยสวยเลยแต่ตอนไปอยู่ที่บ้านเนี่ยทำไมมันมันไม่สวยเหมือนที่อยู่ที่สวน
ส่วนมาก
เหตุผลครับ
ที่ออกจากสวนไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์เต็มที่พีเต็มที่ก็คือเขาใส่ปุ๋ยมันช่วงระยะที่เขาโตงามสวยเขาก็ถึงออกไปขาย
อ่า อ่า
เวลาหมดดอกปั๊บคนที่เอาไปปลูกเนี่ยก็คือไปวางเฉยๆไม่ใส่ปุ๋ยมันก็เลยดูแคะแกนบางทีดอกก็มันไม่ออกเลยเพราะหน่อมันมันไม่โตอ่ะมันแกน
คือเหมือนกับแบบคนกินแต่ข้าวแต่ไม่มีกับ
ใช่ไม่ได้ใส่ใส่รดแต่น้ำไม่ใส่ปุ๋ย
ใช่ไหม อ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าจะหาซื้อกล้วยไม้ดินเนี่ยแหล่งใหญ่เลยแหล่งที่ขายเนี่ย
ก็อยู่แถวแถวจตุจักรหรือบางบัวทองครับ
ในประเทศเนี่ยอยู่โซนนี้เท่านั้นเอง
โซนนี้ครับผมแล้วก็จะมีต่างจังหวัดก็อาจจะมีทางโคกกวดทางเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็มีครับที่เขารับไปจำหน่าย
อืม อ๋อก็มี อ๋อมีที่รับจากสวนของพี่ไปจำหน่าย
ครับผม
คือลูกค้าหรือคนที่เลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยคือจะเป็นพื้นฐานเลยออสโมโค้ท
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะช่วยประหยัดแรงงานด้วยไม่ต้องอะไรมาแล้วคือต้นไม้ได้กินตลอดเวลา
ใช่ครับ ครับผม
ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา ถ้าเกิดเราใส่ลงไป
ครับผม
ครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับกล้วยไม้ดินนะครับก็ไปเดินหาตามจตุจักรหรือตามแหล่งปลูกแหล่งขายต้นไม้นะครับ
ได้ทั่วไปครับผม
ได้ทั่วไปนะครับ วันนี้น้าโม่ต้องขอบคุณพี่ดึงไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมที่มาให้ความรู้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและในท้ายนี้นะครับในโอกาสฉลองครบ สองหมื่น subscribe นะครับในช่อง YouTube ของทางบริษัทโซตัสนะครับน้าโม่ก็จะมีกิจกรรมดีๆมาร่วมสนุกกันนะครับเพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะครับคอมเมนต์มาสองผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสนะครับอะไรก็ได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับน้าโม่ก็จะมอบชุดดูแลสวนสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสโมโค้ทและสตาร์เกิล จีนะครับผมเพียง ยี่สิบ ท่านแรกนะแจกฟรีกันไปเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับอยากจะไม่พลาดการติดตามข่าวสารสาระความรู้จากช่อง YouTube ของทางบริษัทโซตัสนะครับน้าโม่ก็ขอฝาก Subscribe นะครับช่อง YouTube ของทางบริษัทโซตัสด้วยนะครับ